สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็จะมาลองกินธัญพืชกันเบิ่งนะจ๊ะ ธัญพืชคุมหิวนะจ๊ะ ผงรากบัวของเรานั่นเองนะจ๊ะ ผู้ใดบ่เคยกินบ่เคยลองก็ลองมาสั่งซื้อเบิ่งนะจ๊ะ สั่งกินนะจ๊ะ ต้มน้ำเดือดเดือดเดือดๆเลยจ้ะ ใส่ไปสอง สาม สี่ ห้าช้อนตามที่เราอยากกินเลยจ้ะ จะได้แบบอุ่นๆ อบอุ่นร่างกายอิหยังประมาณนี้ โอ้โห มีหลากหลายมากเลยจ้า เป็นสินค้านำเข้านะจ๊ะ แต่ว่าส่งจากเมืองไทยนะจ๊ะ ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ กระปุกละ แปดสิบเก้า บาทนะจ๊ะ ต้มน้ำเดือดๆแล้วเราก็คนๆๆ ผู้ใดมีแก้วกว่านี้ก็ <laughs> จัดไปเด้อจ้า อันนี้แก้วพลาสติก อยู่หอพักชีวิตคนทำงาน คนๆไปแก้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปนะจ๊ะเด้อ อ้าว ตั้งเทิงกระปุกนี่ล่ะ อ้าว คนๆๆๆ อ่ะ พอได้ที่แล้วเดี๋ยวก็จะไปนั่งรับประทานจักหน่อยเด้อจ้า คนๆเหนียวเดือดเนื้อ แต่น้ำต้องเดือดเด้อ อ่ะ หมู่เข้ามาแล้วนะจ๊ะ อันนี้ที่ฉันกำลังกินนี่เด้อจ้ะ ธัญพืชจ้า เธอสั่งบ่ เธอสั่งก็สั่งเลยเด้อ แปดสิบเก้า บาท สั่งซื้อกับฉันก็ได้จ้ะ TikTok เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวถิ่มพิกัดไว้ให้เด้อ คุ้มมากเลยขอบอก ห้าร้อย กรัมเธอ